สไลเฮือของพระเอกเขาครับ สไลเฮือครับโอ้ยกระดาษครับ จวดครับ จวกเลย เอือก เรือทางนี้ครับทางนี้กึ๊บ โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่บึดโอ้ อะไรโอ้ครับพี่นะครับ เอาสไลด์เฮือสไลด์เฮือสไลด์เฮืออีก สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ดูลมพะเลาะครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทย มันใหญ่กับไทยเหนี่ยวไปหากินกับพี่กับน้องไทยโซ่ <laughs> โอ้ยครับพี่น้องครับ นี่ก็ ตอนเช้าๆนะครับ ก่อนสิไปเวียกไปงาน ก็จะพาพี่พาน้องนะครับไปชมธรรมชาตินะครับไปเอาโอสถทิพย์กับบรรยากาศที่ สดชื่นสดชื่น <laughs> นะครับของ แม่น้ำโขงนะครับพิกัด บ้านแก้งบ้านตันท่าตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวครับพี่น้องครับ มากับพระเอกใหญ่ พระเอกเก่าพระเอกแก่ คนเก่าคนเดิม ไม่มีเปลี่ยน <laughs> ว่าได้ยิน นะครับพี่น้องครับพ่อหนูนาเจริญวันนี้ <laughs> เราไปทำอะไรครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะไปลุ้นปลาใหญ่ด้วยกัน นะครับโดยการเล่นเต้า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  <laughs> ไป ไล่เบ็ดขวดน้ำหรือว่าเบ็ดเต้าครับพี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับมือว่านครับพี่น้องครับ มือว่านมือก้อน บ่ได้อยู่ครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับ เป็นหยังว่าจะไปทางใดวะเตี้ย โอ้ย <laughs> ครับก็ไปหายามพี่ยามน้องนะครับ พาอ้ายพาน้องไปยามพี่ยามน้อง ยามพ่อเฒ่าแม่นาย อยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาวครับ ไปกับคณะทัวร์นะครับ ของพี่น้องโฮงเฮียนบ้านท่าน้ำแก้ว เอ้ย พี่น้องโฮงเฮียนบ้านนาคาท่าครับ ของท่านอำนวยการโรงเรียนสมคิดคำอ้อครับพี่น้อง พาเพิ่นไปนะครับ ไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามนะครับ ไปเบิ่งเขาแล้วแลเรานะครับ ทางพุ่นเป็นจังได ทางพี้เป็นจังไดนะครับ ไอ้ประเด็นต่อมากะ คือผลพลอยได้ก็คือได้ชมความงามของธรรมชาติครับ โอ้ย นะครับ ไปถ้ำแอ่นนะ ไปถ้ำแอ่นครับ ถ้ำแอ่นนะครับ ตำนานรักของนางแอ่น อ้ายเสียงเลียบ ล่องแพนะครับ ทะลุเข้าไปในอุโมงค์บาดาลนะครับ ไปยังสุสานพญาศรี ไอ้พญานาคราชครับพี่น้องครับ จะเป็นนะครับ ต่อจากหั้นนะครับ ต่อจากหั้นกลับมา พาสาวๆ มาเล่นน้ำที่ท่าฝรั่ง วังศรีคราม โอ้ แต่ว่ามื้อวานนี่ครับพี่น้องครับ ก่อนสิกลับนะครับ หลังจากซื้อของฝากของต้อนแล้วก็แวะไปนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองแล้วก็กลับมาที่ ไปรีแลกซ์นะครับ ไปสรุปผลงานอยู่ที่ตาดวังเยี่ยมครับ น้ำตกตาดวังเยี่ยม น้ำตกนะครับ พี่น้องทางพุ่นเพิ่นฮ้องตาดครับ ที่ตาดวังเยี่ยมนะครับ ทางเข้าไปถ้ำขุนกองแลงครับพี่น้องครับ อยู่ห่างจากถนนหมายเลขที่ 13 อยู่ประมาณ 17 กิโลเมตรครับ ทางแยกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ สามแยกบ้านห้วยแอกนะครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับ โอ้ ครับครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานครับ เมียก็อยากงอนๆ นิดนึง ก็มาหาปลาปันพี่ปันน้องปันลูกปันเมียไว้กินครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ พบพ้อกันอยู่ไอ้โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์เด้อครับเด้อ <laughs> สนามเซ็งบานนะครับ พุ้นละนะ กีฬาปิดกองชอกกันนะครับ มื้อนี้นะครับ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ครับ ไอ้พ่อๆ กันอยู่บนนะครับ หาปลาไว้ให้ลูกให้เมียกินก่อนครับ ไอ้เทื่อก่อนครับ คลิปก่อนนะครับ บ่ได้จักเก็ดนะครับ บ่ได้จักเก็ด แต่ว่ามื้อวานครับ บ่ได้อยู่นะครับ พระเอกเฮา พระเอกเฮาจัดการไปนะครับ พระเอกเฮาจัดการไปสามแต้มครับพี่น้อง โอ้ย ตะลืออกเหลือใจ ตุลมพะเลาะครับ มื้อนี้ครับเริ่มต้นที่ โอ้ขึ้นมาเหนือมันแก้งแล้ววะ โอ้นะครับวันนี้เราเริ่มต้นที่ บ้านแก้ง นะครับ ของท่านผู้ใหญ่ศิริรัตน์แสนชัยขอปลากินเด้อ <laughs> นะครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าครับฟ้าหลัวนะครับ ตะเวนกา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ กำลังสิเติบ กำลังสีใหญ่ก้าหน้าบานแล้วล่ะครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดเป็นไอครับพี่น้องครับ กระเดินขึ้นมาเถื่อครับท่านนี้ครับ อยู่เรียบฟังนะครับ มี บอนมี แดนเจ้าของนะครับหาอยู่หากินครับตึกสะดุ้งครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นรวงสะดุ้ง เถอะนะครับ เรียงรายอยู่ริมฝั่งครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับพี่น้องครับ ได้ปลาบ่ได้ปลาบ่แม่นประเด็นเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ แต่พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งความงามนะครับ ของสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงทั้งไทยและลาว อันนี้พิกัดที่บ้านแก้งครับของท่านผู้ใหญ่ศิริรัตน์แสนชัย เรียบฟังนะครับก็มีแพมีกระสังปลาของอ้ายของน้องนะครับ เลี้ยงปลานิลในกระสัง นะครับ โอ้ช่วงนี้ก็ราคาปลาก็60ปลายครับพี่น้องครับเกือบ70 บาทก็โอเคครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็เป็นเพิ่งพักนะครับ ต่อลงมาส่วนหนึ่งก็เอาไว้หัวอาหารนะส่วนหนึ่งเอาไว้นอนเว้นนะครับ จิบเบียร์จิบเหล้าก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแต่ตุลมพะเลาะบ่ได้ส่งเสริมให้พี่ให้น้องกินเหล้าเด้อนะครับ นะ อู้นะครับพี่น้องครับ ไปเที่ยวน้องกะอย่าเบ็ดอย่ามองครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินนะครับ เหลือกินก็ขายครับพี่น้องครับเป็นถือว่าเป็นรายได้เสริมที่สำคัญครับครอบครัวเฮาบ่อดบ่อยากกับเป็นใช้ได้ นะครับ ผัวดุ นะครับผัวดุ ผัวมันนะครับได้ปูได้ปลาหลายนะครับลูกเมียก็ชื่นชมยินดีครับโอ้ยิ้มเป้ยครับได้ปลาง่ายขึ้นไป มือใดหาปลาบ่ได้ก็หน้าบูดอึ้งตึง <laughs> นะครับอันนี้ครับนะครับพี่น้องครับวิถีชีวิตของพี่ของน้องครับ ไผดุไผมันนะครับ ปลาน้ำโขงครับบ่มีเจ้าของหรอกครับพี่น้องครับ ได้ดุได้มันผู้ใดดุหา มีวิธีการหามีเทคนิคหาจังไรจับปลาได้โอเคครับเพียงแต่ อย่าพี่น้องอย่าไปเอ็ดผิดกฎหมายประมงเด้อนะครับพี่น้องโอนลากตาถี่เกินไปในช่วงปลาวางไข่ หรือว่าใช้ไฟฟ้าช็อตประมาณนี้ นะครับอันนี้ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด นะครับอย่าหาทำ ทางพุ่นนะครับจะเป็นบ้านปุงเหนือนะครับพี่น้องปู้ทอดยาวมาเดี๋ยวทางนี้ครับพี่น้องครับบ้านปุงครับ โอ้วินัยทางไหนไอ้เฮือนวินัยทางไหนก็ ว่าวินัยมันเฮือนมันทางไหนวะ แถวนี้มั้ โอ้ยังเป็นตัวพุ่นอยู่ดิ วินัยสายจวด ไอ้เนาะวินัยสายจวดนี่วะ ยัดเม็ดตัวนี้นี่ประเทศไม่เนี่ย นะครับพี่น้องครับกำลังให้อาหารปลาครับพี่น้องครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ช่วงนี้นะครับตู้ล่มนะครับก็ จะไม่ สีบตัดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยออกนะครับให้เห็นเต็มๆเลยครับนะให้เห็นแบบเต็มๆเลย นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดบางที่เขาตัดออกมานะครับเดี๋ยวแล้วเขาไปต่อกันแล้ว มันเป็นอะไรครับเบิ่งยาวๆไปเลยนะครับ แบบว่าไอ้ภาษาหมอลำเพิ่นว่ายาวเลยนะยาวเลยนะ หรือภาษาทางกลางเพิ่นว่าเม็ดเล่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ นะครับอยากจะได้ก็ได้นะครับเอาเบิ่งยาวๆไปเลยยาวเลยครับยาวเลย ไอ้เพิ่งหมอวินัยทางไหน เพิ่งพักหมอวินัยทางไหน โอ้อยู่หุ่นวะวันที่ประเทศน่ะ ว่าโอ้ ห้อยขี้หมูนี่เนาะ ห้อยกัดมันเลยห้อยอย่างนี้ ห้วยปลาแดกครับพี่น้องโอ้โหทางคุณครับวินัยสายจวดทางคุณครับ นะครับแต่อันนี้เป็นปากห้วยปลาแดกครับ นะ มีแต่ห้วยที่ติดอยู่เฮือนตู้ล่มนะครับแปลกๆมูครับห้วยศิริวงศ์ว่าซั่นอันนี้ห้วยปลาแดก ห้วยปลาลา <laughs> โอ้ยครับคันสะดุ้งครับจองไว้นะครับเนี่ยนะขึ้นมาแล้วโอเคเลยครับเนี่ยโอ้นะครับเยอะครับเยอะเยอะเยอะ เนี่ย โอ้นะครับมื้อนี้ครับปล่อยไก่ครับพี่น้องครับ วินัยสายจวด โอ้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ นะ เอากลับมาไกลพอสมควรนะครับพี่น้องครับ จุดนี้นี่ อยู่บ้านใดตะโนนี่ บ้านหาดบ่ บ้านหาดไซเพตีนี่ นะครับบ้านหาดไซเพครับพี่น้องครับผีประชาบ้านหาดไซเพครับพี่น้องครับ เอาไป นะครับมื้อนี้นะครับ พระเอกของเขานะครับมื้อวานขายปลา3 โตครับพี่น้องครับโอ้ นะครับขาย ฮะ
ให้เนี่ยบอกเนี่ย
ออกไปเลย
ไปหน้า
โอ้นะครับเพื่อนจะไปเลยเพื่อนให้กวักพี่น้องนะเดี๋ยวเก็บกล่องก่อน เอาให้ครับพี่น้องครับ ว่า พายครับพี่น้องครับพายเฮือซอยเพื่อนครับพี่น้องครับ นะครับวันนี้เราไหลเต้าไหลเบ็ด ขวดน้ำนะครับด้วยเหยื่อมักเม้นนะครับ ปลานิ่นมักครับ แต่ว่าสูตรวิธีการมักบ่บอกครับ ฮะ โอ้ยกะยามันไก่อยู่เท่าไรไก่อยู่ นะครับ บ่ โอ้ นะครับ ด้วยเหยื่อหมักเหม็น นะครับสูตรนี้บ่บอกครับพี่น้องครับถ้าบอกเลยเพิ่นให้เลยอยู่ทางหลัง <laughs> เป็นลับของใครของเราผู้แลมองอุ่นต้นผู้นั้นนะเอาไปอยู่มันก่อไข่บ่ดำทึมนะ ฮะ มัวดำกระทึมทางหน้าเฮือ
นี่ว่าเขาใครที่นี่
ไม่ยังแสนลอยบ่ นะครับพระเอกของเขานะครับ ก็กำลัง แล้วมันบ่ได้ดูเอารูปงามๆพุ่นแม่ นะครับพระเอกของเขากำลังปล่อยเต้าครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้อันจักหลังมื้อนี้
ปล่อยเบิดเลยแล้วมื้อนี้
บอกโอ้เศร้า ปลายพี่น้องเอ้ยเศร้าปลาย อยู่บ้านท่านอย่านิ่งนอนดายครับช่วยกันทำมาหากินพายเรือ นี่ครับพายเรือครับพี่น้องครับ <laughs> ดูภาพมุมสูงครับพี่น้องพายเรือครับ อุ้ย อุ้ยกลางแม่น้ำโขงเด้อครับพี่เด้อ <laughs> อุ้ย ครับพายเรือครับช่วยกันทำมาหากินครับเมื่อละ <laughs> จบแล้วครับจบแล้วครับเป็นหน้าที่ของเพื่อนต่อมอบตำแหน่งหน้าที่นี้กลับคืน ไปให้พระเอกของเรา วันนี้นางหัวเหือปานอาจอครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะบ่ได้เอ็ดหยังเลยมื้อนี้
อย่ามอง
<laughs> ใส่หม้อไปเยอะนะ นางหัวเหือปานอาจอครับ เราก็จะลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อ ปล่อยลงไปฮอดปู้นละตามมาได้กะทิก <laughs> ดื้อ เวลาดูว่าตัวได้กินบ่กินได้ครับพี่น้องครับ กินบ่กินก็ดูที่เต้าครับ ถ้าเต้ามันซักลงไปคือตัวลมว่านะครับ ว่าซักลงไป หรือว่ามันแล่นจูดไปนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง เอาไปไสนี่ จะไปไส
เอาแล้ว
บ่ ว่าบ่ไหลทางคลองพี่น้อง ไปเลาะทางพุ้นนะ เลาะทางพุ้นนะ
เออ ตามคลองไป
<laughs> ปกติพาเพิ่น ไอ้พระเอกมันพาเลาะไอ้ปู๊ด เอ้ย ไปละ เอา ขี่ละ ขี่ละ ละ
ให้บ่
ได้ สัตว์ ว่าละ ว่าละ ฮะ
อันนี้มันใกล้กลาง
บ่ โอ้ จะไปไกลประเทศลาวเลยไหม ไกลประเทศลาว ทหารลาวจับได้ไหม บ่ โอ้ นะครับ สิพาเฮาไปบ่อนเลยครับพี่น้องครับ ไปทั่วทีปทั่วแดน เปลืองน้ำมัน เปลืองเสื้อไฟ <laughs> แต่ก่อนนะครับ น้ำมันพี่น้องทางต่างประเทศก็ฮ้องเสื้อไฟนะครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ฮ้องคือกันหมดแล้วครับ คือกันนะครับ นะ แต่ภาษาอังกฤษเขียนคือกันนะครับ แต่ว่าคำฮ้อง คำเว้าคำจานะครับ ก็แตกต่างกันไป แล้วแต่ละที่ ไทยก็คือกันนะครับ แต่ละที่แต่ละบ่อนก็เว้าคือกัน ลาวคือกันนะครับ ลาวกับไทยคือกันนะครับ เพราะนั้นเว้าบ่คือกัน แต่ว่าการสื่อสารกันรู้เรื่องก็โอเคนะครับ ใครก็ชี้มือชี้เบ้ ชี้โบชี้เบ้อย่างเดียวอยู่นะครับพี่น้องครับ พอกันรู้เรื่องครับ เดากันออกครับ นะ ลาวฟังไทยออก ไทยก็ฟังลาวออก โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ใช้นำกัน อ่ะ โอเคครับ บ้านพี่เมืองน้องนะครับ นะครับ ปลากินตอนใด ตู้ลมก็สิตัดภาพมาตอนนั้นครับ ตอนนี้เล่นโทรศัพท์ต่อ <laughs> ว่าแล้วก็ไปอ่ะ พระเอกของเฮาครับ นั่งอยู่แบบนี้แหละครับ ก็พายลงไปครับ ชมความงามวิวทิวทัศน์สองฟากฝั่งแม่น้ำโขงครับ อู้ สุดยอดมากครับพี่น้องครับ ตะเว็นก็ใหญ่ก้าหน้าบานขึ้นไปนะครับ โอ้ย มื้อนี้นะครับ สิไปพักบ่อยู่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับ สหราชรังสฤษฎิ์สกูลนะครับ โฮงเฮียนมัธยมสมบูรณ์นะครับ สหราชรังสฤษฎิ์ที่อำเภอศรีสงคราม เมืองศรีสงคราม กรุงศรีสงครามครับ เว้าหมดได้หลายภาษาเลยครับพี่น้องครับ นะ พอๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังดีๆ แซ่บๆ ก็เอาไปฝากไปต้อนตู้ลมพาเลาะเนี่ยนะครับ อย่าปะอย่าถิ่มกันเด้อ แล่นหนีคือกันเด้ <laughs> เว้าแล้วก็ไป มีแฮงง่ายแฮงดาอยู่นี่ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เฮาก็รอนะครับ ทางนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ทางนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ เต้าของเฮานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นท้าวบุญมีนะ พี่น้องบ้านแก้งนะครับ หาอยู่หากินยามเบ็ดยามมองนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เต้าของเฮากะลอยลงไป เฮากะล่องเรือลงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ท่านะครับ ท่า ก็คือท่าแปลว่ารอนะครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศนะครับ เอาอาหารใจเข้าไปก่อนครับ ได้เบิ่งได้เห็นสิ่งที่เจ้าของมักสิ่งที่เราชอบนะครับได้เฮ็ดได้ทำนะครับ ก็ส่งความสุขลงไปสู่ใจนะครับพี่น้อง นะ นะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่นมาได้3แต้มนะครับเมื่อวานแต่มื้อนี้ ยังไม่มีอาการเลยครับ เฮาก็ไหลลงกะระยะทางที่เฮาไหลเบ็ดลงไปนี่ครับก็สิประมาณ3กิโลครับพี่น้องครับ จากบ้านหาดนะครับลงมาท้ายๆบ้านแก้งแล้วก็จะกู้ถ้ามันไม่กินก็เอาอีกรอบนั่นเนี่ยเอาให้สะใจไปเลย นะครับนะ นี่ลบก็มาอัปเดตนะครับอัปเดตเดี๋ยว ตอนใดมันเด็ดๆตอนใดนะครับแต่กับเบ็ดนะครับตัวใดเด็ดๆนะครับหรือว่าปลากินหรือว่าตัวใดเด็ดๆเด็กตุลบกันจิเอามาฝากเอามาฝากอย่าหนีปลากันได้พี่น้องนะ บังไม่จบลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกัน ครับพี่น้องครับมีอาการครับพี่น้องครับ ไปเร็วผิดปกติขนาดครับตัวคุณครับ เอาก็สิไปเบิ้งครับพี่น้องครับ นะ วึดวึดวึดเลย นี่เต่าแต่เข้าครับพี่น้อง เกาะกลุ่มกันยังครับ เนี่ย ตัวทั้งนี้ครับ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ก็พี่น้องมาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ จับเอาอยู่บ่ เอาบ่ เอาบ่ เลยปลามัน <laughs> พี่น้อง พี่น้องมีหยังพี่น้องนี่ บึ๊บ อู้ บิ๊กจัดพี่น้องเลย นี่เลยครับสูตรครับสูตร โอ้วันนี้จะไม่ทำงานนะ ไม่ทำงานนะ เยี่ยมมากครับพี่น้องครับ พี่ให้เราได้เบิกแล้วแต่เทคนิคเด้อครับพี่น้องนี่ แล้วแต่เทคนิคครับ ก็คนชอบเตา เอ๊บอุ้ยโอ้ยโอ้ เก็บเตากันครับพี่น้องครับ ไปดิ คำปลากินก็ปลากินก็ตักบึ๊บเลยพี่น้องครับตักไปเลยถ้าปลากินเนี่ย ควบไปเลย จับเต้าจับเต้าอ้าวไปได้แล้ว เอ๊บ นะบ่ให้พลาดครับพี่น้อง บ่ให้พลาดบัดนี้พี่น้อง มาเด้อ อันดื้อมาเด้อ บ้านเจ้ามานายปุ้ยพระเอกครับครับจวดครับข้างหลังครับ สไลด์เฮือขนาดพระเอกครับ สไลด์เฮือครับ จีด วืด นี่คือการสไลด์เฮือของพระเอกครับ สไลด์เฮือครับโอ้ยขนาดครับ จวดขนาดครับ ดวกเลย <laughs> พี่ให้น้องนะครับ ดูการบังคับเรือ <laughs> ดูมุมสูงเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนี้อุ้ยนี่ อุ้ยสองพี่น้องสอง อุ้ย อุ้ยโอ้ยมาเลย เดินมาเลยมาเลย ข้าจะบึกสไลด์เหือ เอาเห็นแล้ว โอ้โห เบิ่งพระเอกสไลด์เหือครับ เบิ่งพระเอกสไลด์เหือ ขนาดเลยครับ จุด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  มาทางนี้ครับมาทางนี้กึ๊บ ทองเยอะมัน เอ้ย ไปกับพี่ไม่น้อง ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เดี๋ยวสิโซ่ครับ จากลาพี่จากลาน้องกันไปสวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> หากินข้าวแล้วครับ ไปบรรยายการเซ็งบ้านนะครับพี่น้องครับ มาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ เบิ่งให้มันจบเด้อ อย่าปะอย่าถิ่มอย่าไล่กันเด้อ ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีสุข สู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ โอ้ ช่องแอนเห็นไหม